ผมแล้ว ผมเหยียบไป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 
เสียงไปแล้ว
เลิศเลิศมากเลิศมาก
ก้าวเป็นยังไงบ้าง
ผมแล้วผมเหยียบไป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 อย่ายุ่งกับผม
โอเค เสียงไปแล้ว
ไม่ต้องมาจบตรงนี้ก็ได้จบลงซุดแล้วก็ป้ายนั่งตรงข้ามกำลังสวยเลยเราก็แบบ เราไม่ต้องแรงขนาดนั้นละพอเหมือนพอลงเขาก็ลงด้วยแล้วก็แบบกล้าหายใจ ก็เราก็ค่อยๆลงได้ละตรงนั้นนะพี่จะได้จบ เพราะมันกำลังโอเคแล้วกำลังสวย
ถ้าไม่ลงนะป้ายมันจะขึ้นด้วยแหละ
เออเมื่อกี้ป้ายขึ้นเลย
อีกนิดนึงอีกนิดเดียวจริงๆไม่โอ้โหเขาไม่รู้มัน ไม่เหมือนจะลงแล้วมันยังไปอีกอ่ะนี่ว่ามัน soft มันไม่อยู่แล้วไง ตอนจังหวะนั้นนี่ว่า soft ใครก็ไม่อยู่เรา
ผมก็ไม่รู้ต้องทำยังไงกับตัวเองแล้วเนี่ยตอนนี้ผมไม่รู้แล้ว ไอ้เหนื่อยตายเลย
พอแล้วพอแล้วพอแล้วนะก้า
ตรงนั้นอ่ะ
ยาหายไปช่องหนึ่งแล้วคราวนี้นัตตี้ก็เก็บให้พี่ แบบยาหายไปแล้วช่องหนึ่ง เคลียร์กล่องวางเอาทุกอย่างโกยวางปิดกล่องแว่น ไป
เห็นภาพเลย ถ่ายซีนที่มิวซ่อนยา มิวกินยาต้านเศร้านะคะ แล้วก็เหมือนแม่เข้ามาในห้องโดยที่แบบตกใจแม่เข้ามา ก็เลยแบบ แล้วแม่เข้ามาถึงแม่ก็ชี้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 แบบจะเปลี่ยนห้องเราอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมิวไม่ชอบ แม่ไม่เคยฟังมิวเลย วันนี้เราห้ามมี energy เยอะ เพราะว่าวันนี้เราเป็นมิวไม่ใช่นัตตี้ เพราะว่าถ้าเป็นนัตตี้ก็จะแบบดีดๆเนี่ยวันนี้เป็นมิววันนั้นก็ห้าม energy เยอะ วันนี้คิวแรกของนัทนะคะ ก็ อยู่ในช่วงปรับตัวค่ะ
ให้ผมไปปิดตัวให้
เออ ก็ดีนะวางของก่อนก็ได้ เชิญ
ในที่สุดสิ่งเนี้ยมันจะดึงไอ้สองตัวเนี้ยขึ้นแต่เวลาที่มันยังอยู่กึ่งกลางระหว่าง
เดี๋ยวบีบงานก็บีบไป
เอ้ย
พี่ก้าคือมันยังไม่ห้องขอแบบเยอะกว่านี้อีกนิดนึงได้ไหมขอแบบ พลังเยอะล้นเหลือกว่านี้
กล้าเอาแบบเอาให้โห้งอ่ะ เออ
ขอแบบตีแรงๆใส่
ใหญ่ๆเบิ่ม
พร้อมนะมาพี่มิวมาตีเสลดก่อนเร็ว
อ๋อโอเคโอเค
มาตีเสลดหน้ากล้องตรงนี้มา
โอเค
1 2 3
มือกองเก้าชีวิตซีน1 part 1 take 2
ผมมือกองเก้าชีวิตฆ่าไม่ตาย
ไม่ดับ
เฮ้ยพี่ก้าตีต่อไฟไฟเข้าไฟเข้าพี่มิวเร็ว
Action จะเริ่มที่รอบสอง action รอบสองเห็นมิวอยู่หน้าจอ
การแสดงแบบสองอารมณ์ในหนึ่ง
เราไปทางไหนบ้างนะ ซ้ายขวาไปมั่วเลยใช่ไหม
cut 1 take 2
ผม กล้ามือกองเก้าชีวิตฆ่าไม่ตาย
หน้าพี่นนท์เปลี่ยนแบบทุก3 วิ
ซีนเมื่อกี้
นานมากนานเนาะ
นาน <laughs> อยากรู้ไหมเพราะอะไร
คนเนี่ย
เออ
ของแย่ว่ะ
ก็ makeup มันใช้เวลาครับมันเป็นอะไรที่นี่ถามไปด้วย
เป็นอะไรที่ต้องแบบต้องปั้น
ต้องปั้น
ต้องปั้นต้องละเอียดอะไรอย่างเงี้ย
Action พ่อเข้า
ไอ้ฉาย
พ่อ
มึงบ้าไหมเหรอฮะ ทำอะไรของมึงวะ ฮะทำอะไรทำอะไร
เบาๆนะ ร้อนกับมันร้อน
ตอนนี้นัดรับบทเป็นพิธีกรรายการเป็นไงเป็นเบื้องหลังซีนนี้เป็นหนึ่งซีนใหญ่ของเรื่องเลยนะ คือแบบว่าเป็นซีนที่กล้า เปิดหมวกครั้งแรกโดยมีกูนะคะ แล้วก็จะมีเซอร์ไพรส์ก็คือ พี่มอสหรือว่าฉายนั่นเองโผล่ออกมาเป็น drag queen กับแกงเหมือนเป็นโชว์เซอร์ไพรส์ในเซอร์ไพรส์อีกที ก็มาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะคะ ตอนนี้ก็นี่เขากำลัง ซ้อมกันอยู่นะคะ ส่วนเราก็เป็นหน้าที่ observe เหรอ ไม่ เราเป็นหน้าที่ behind the scene พิธีกรแล้วกันอ่ะ
ไหนๆก็มากันแล้วเราแบ่งกันให้ครบเท่าๆกันก็ได้
อุ้ยไม่เอา
ให้ทำไมเนี่ยนี่เพิ่งมา ไม่ได้ทำอะไรเลย
ทุกคนปิดโลสวนนะคะ
ปิดแล้วทุกคนเย้
อุ้ยหน้าฉ่ำนะเนี่ย
หน้าฉ่ำ glow มาก
แบบนะสมควรหัวเราะคือเฮียมันจะลืมลบลิปขนาดนี้
หน้าฉ่ำ glow มาก
หน้าฉ่ำคำหอมมะ
glow
ฮะ
อันนั้นผักฉ่ำ
พี่มอสหน้าฉ่ำ glow มาก glow อะไร
เออเนี่ยพี่มอสหน้าฉ่ำ glow มาก glow สวยเหรอหนูว่า golden
พี่มอสหน้าฉ่ำ glow มากเลย
โกสวยเหรอ
golden
อันนั้นหมาค่ะลูก
เอาเหรอ
เอ๊ะ นี่ก็ปิดโลแล้วพี่มอสเป็นไงมาแต่เช้าเลย
ปิดโล ใช่พี่มา <laughs> ซีนนี้เลยมาซีนปิด
พี่มาถึงก็
ใช่แต่พี่เต้นได้นะ
เลิศเลิศมากเลิศมาก
จริงๆพี่เต้นได้
ไหนไหนไหนโชว์ step โชว์ step ไม่ใช่ on the sea ไหนไหนไหนเล่าสิว่าซีนนี้ความยากคืออะไร
ความยากก็คือซีนเนี้ยคือสีปากต้องเป็นสีแดงเลือดนก แล้วเขาต้องไปผสมเฉดมาให้แบบที่สุดแล้วก็ ตัวก้าก็คือต้องตีกลองท่ามกลางผู้คนที่เป็นกองทัพต้องตีให้ถูกจังหวะและเป็นแบบ เขาเรียกว่าเป็น range เสียงที่ถูกต้องตามหลักของ ดุริยางคศาสตร์
ต้องบวกลบ
คิดว่าความยาว behind the scene อันนี้จะกี่ชั่วโมงอะ
3 วันไม่ต้องตัด
เอางี้มานะมันรวบยอดให้ทีเดียวดีกว่า เป็นไงบ้างวันนี้สนุกไหม
สนุกสุดๆไปเลย
แล้วพี่ก้าไปไหนพี่ก้า
พี่ก้าพี่ก้าพี่ก้า
วันนี้พี่ก้าเต็ม max แล้ววันนี้เขาเต็ม
โอเค
max มากค่ะ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันนะคะ
ฝากทุกคนติดตามซีนนี้ด้วยเร็ว
ทุกคนคะฝากติดตามซีนนี้ด้วยนะคะ เพราะว่าพี่ก้าเนี่ยเขาตีกลองแบบสุดยอดคือมันจังหวะโจ๊ะแล้วก็โคตรจะ
โคตรจะจึ้ง
โคตรจะ
โซะ
เอาอย่างงี้เอาง่ายๆเลย
ขมวดปึ้ง
ซีนนี้มันรวมทุกอย่าง รวมหลาย ๆ อย่างก็มาดูกันว่าเป็นยังไง
ใช่
ใช่แล้วค่ะทุกคน
มันคือจุดที่จะนำไปสู่อะไรบางอย่างเนาะ
ก็เป็นได้
ก็เป็นได้คนอวดผีปะเนี่ยก็
เอางี้ดีกว่าก่อนที่จะไปเรื่อยมากกว่านี้ก็ตัดจบก่อนโอเคทุกคนบ๊ายบายเลยบ๊าย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะทุกคนสวัสดีค่ะ
จ้ะ เดี๋ยวพี่เอาอย่างนี้นะ
มันอยากตอบแทนเราใช่ป่ะ
ครับ
มาอยู่บ้านฟรีมันก็เลยตื่นมาอยากทำตัวมีประโยชน์
นี่มันจะแรงมาก
ทีเนี้ยมันใช้ไม่เป็น
แรงแบบ
มันก็พยายามอยากจะเปิด
ครับ
มึงง่วนอย่างเงี้ยอยู่นานแล้วเราตื่นมาแล้วก็กล้าทำอะไร
กล้าทำอะไร เฮ้ยเฮ้ยกล้าปิดปิดปิดได้แล้วเฮ้ย
ปิดยังไงปิดยังไง
เฮ้ยเปียกหมดแล้วเนี่ยกล้าเฮ้ย
ขอโทษขอโทษ
เสร็จแล้ว ไปไปปิดก่อนไปปิดก่อนไปปิดก่อนเฮ้ยเอางี้เอางี้เนี่ยเอางี้เนี่ยเอางี้เนี่ยเฮ้ยกล้าโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเข้าตา
ขอโทษครับขอโทษครับ ก
ล้า ตาเป็นไรปะเนี่ย
โอ้ย
วายเหรอวายเหรอ วายเหรอไม่เสียหรอกเมื่อวานยังใช้อยู่เลยไม่ไปเสียยังไง
โอ้ยโอ้ย
เฮ้ย
จาน
เฮ้ยปิดดิปิด
ปิดยังไง
ปิดก่อนไม่รู้มึงปล่อยมือดิ
พี่
โอ้ย
ปล่อยมือ
ตาตา
โอเค ขอโทษ โอ้ยโอ้ยจาน
ไปปิดก๊อกไปปิดก๊อกเร็ว
ขึ้นนะคะโดยให้เอาหัวไปก่อน แล้วเป็นเหมือนหัวแล้วค่อยลงมา เออ ใช่ค่ะปึ้ง ปึ้ง พอมันค่อยใช่ไหมคะค่อยปึ้ง ข้างนึงอยู่ข้างหน้า
ขามันไม่ไป ขาชิด ซ้ายมาซ้ายแล้วมาซ้ายแล้ว
ตัว เว็บ
เอาใหม่ไหมล่ะ
ขวาแล้วซ้าย
เราเป็น center
ขวาแล้วซ้ายขวาแล้วซ้าย
อันนี้เร็วขึ้นหน่อยเร็วขึ้นหน่อยเร็วขึ้นหน่อย
เร็วขึ้นหน่อย
เอ้ยถือว่าอันนี้ค่ะพี่แมนช้าไปจังหวะหนึ่งช้าไปหนึ่ง
<laughs>
อย่าให้ดอกคนสุดท้ายอย่าให้ดอก คาดหวังมาก อ่ะขอท่าจบอยู่ดีก็มารวมกันตรงกลางเฉยเลยเราล็อกกล้ามเนื้อไว้ท่าเดียว
หนึ่งสองสาม
มองกล้อง
ได้ครับแล้วก็